เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับสำหรับหน้าปกแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าบันไดหมูนั่นเองนะผมซึ่งก็จะเป็นแบบหมูเรียงกันขึ้นไปทีละชั้นนะครับในชื่อคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นแบบบันไดที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับก็เราจะต้องมาลอง test กันดูดีกว่าครับผมสำหรับบันไดตามหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นหมูที่แบบว่า no AI นะครับนี่สำหรับคำสั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมเป็นการ summon pig นะครับแล้วก็เนี่ย no AI แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรา enter ดูฟึบเห็นไหมครับเอ้ยเดี๋ยวนึงนะ shader มัน bug นี่หว่าคือตอนนี้เนี่ยผมลงไปอีก mod นึงนะครับแล้วแบบ shader มัน bug อ่ะเดี๋ยวปิดแล้วกันเนาะโอเคครับผมนี่มันก็จะเป็นหมูที่แบบอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาอานมาใส่นะครับผม saddle นะครับใส่ไปแบบนี้เลยนะครับปึ๊บนี่สามารถนั่งได้ปกตินะครับก็เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นแบบขั้นไปนะครับขึ้นมาประมาณนี้ครับผมประมาณนี้แล้วก็เสกมานะครับนี่มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นขั้นแบบนี้ครับผมไหนลองด้วยฟึบฟึบมันต่อได้ครับโอเคผมจะลองทำขึ้นมาประมาณนึงอ่ะฟึบประมาณนี้ครับผมขึ้นมานะครับอาจจะแบบไม่ค่อยเท่ากันนะเพราะแบบผมตามความรู้สึกเลยนะฮะเดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนแล้วกันนี่โอ้โหสวยงามครับผมเป็นบันไดที่แบบ perfect นะฮะดูดิอันนี้ติดโคตรติดกันเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมจะลองขึ้นดูนะครับผมจังหวะนี้เป็น survival เลยแล้วกันฟึบไหนดูซิฟึบเฮ้ยคุณผู้ชมขึ้นแบบรัวๆเลยครับเฮ้ยนี่โคตรดีอ่ะเดี๋ยวลอง macro นะปึ๊บโอ้โหอยากกระ warp ได้เลยครับดูดิโอ้โหเร็วมากคุณผู้ชมเร็วจริงเฮ้ยสุดยอดอ่ะเดี๋ยวลองทำขึ้นไปเรื่อยๆนะว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอลองใช้อีกวิธีหนึ่งครับผมจะลองวางแบบเป็นขั้นแบบนี้ดูนะครับเผื่อแบบมันจะง่ายกว่านะครับผมแบบว่าเราเนี่ยจะวางเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะผมแล้วก็มากดวางทีละอันนะครับวางตัวแรกครับผมวางตัวที่2ไปแบบนี้นะครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปครับอันนี้ง่ายกว่านะเพราะแบบเหมือนเพราะมันแบบเราเดินขึ้นไปทีละขั้นอะไรแบบนี้ครับมันง่ายกว่าเอาละครับจังหวะนี้ได้แล้วเฮ้ยได้มันติดเหรอไปนึงทุบก่อนทุบบล็อกก่อนครับปึ๊บทุบออกไปนะผมอุ้ยตัวแรกตายแล้วอ่ะใจเย็นนะตัวแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคผมมาตอนนี้ได้หมูที่แบบเรียงแบบเป๊ะๆแล้วนะครับดูดิเห็นไหมโคตรเป๊ะนะครับจังหวะนี้ก็ใส่อานเข้าไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วในการขึ้นดีกว่านะครับว่าแบบมันจะเร็วแค่ไหนกันเชียวนะครับมาเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันไม่ตรงนิดนึงนี่หว่าช่างมันไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับผมเดี๋ยวลองนั่งดิจังหวะนี้ผมจะคลิกขวารัวๆเลยนะครับ3 2 1ปึ๊บไปโอ้โหเร็วแบบปื๊ดๆเลยครับลองลงดูนะปื๊ดไปเฮ้ยได้มันติดแบบนึงเอาใหม่แบบนี้ครับผมโอ้โหมันเร็วจริงดูดิเห็นไหมความไวเป็นของปีศาจแล้วคุณผู้ชมโอ้โหถ้าแบบใครเนี่ยสนใจลิฟต์ที่แบบเร็วๆนะครับก็ผมลองแนะนำวิธีนี้ได้เลยนะครับมันเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิแต่นี่เนี่ยคือผมใช้ macro นะครับผมถ้าคลิกขวาปกติก็จะประมาณนี้ครับปรับทีละ step นะครับผมโอ้ยยังไงมันก็เร็วอยู่ดีครับสุดยอดนะครับผมถือว่าแบบเป็นสุดยอดบันไดเลยนะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมเขาบอกว่าน้ำ1พิกเซลเนี่ยจะช่วยเราจากไฟได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ฮะผมว่าเราไปทำในโลกเรียบน่าจะง่ายกว่าโอเคผมมาอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางน้ำไปเลยนะครับฟืบซึ่งเราก็จะมาดูตรงปลายสุดแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางเป็น netherrack ตรงนี้แล้วกันนะผมจุดไฟไว้ครับนี่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบน้ำ1พิกเซลกับไฟนะครับซึ่งผมก็จะเอากล่องมาครับผมคือกล่องเนี่ยขนาดมันจะแบบเล็กเข้ามา1พิกเซลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำคอนเทนต์นี้ได้นั่นเองครับผมเดี๋ยววางก่อนนะฮะนี่เห็นตรงนี้ป่ะนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำที่แบบว่ายื่นออกมา1พิกเซลนะครับซึ่งเราจะมาลองดูตรงนี้เลยครับผมว่าแบบน้ำ1พิกเซลนี้เนี่ยช่วยเราดับไฟตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับมาเข้าไปยืนแบบนี้เลยผม3 2 1สวยโว้ครับไหนดูดิเฮ้ยมันติดไฟนะคือแบบตัวเราแบบมันถือว่าโดน burn ป่าวะคือมันโดนน้ำด้วยนะตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยคือน้ำไม่ช่วยเราครับโอ้โหแย่เลยว่ะแป๊บนึงไหนลองดิปึ๊บเนี่ยพอเข้าน้ำตรงเนี้ยก็คือแบบดับนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ว่ะผู้ชมถึงตรงนี้จะเป็นน้ำก็เหอะนะ โอ้ยแย่ว่ะและนี่คือคำตอบนะครับก็คือแบบน้ำ1พิกเซลตรงนี้เนี่ยไม่สามารถช่วยเราจากไฟได้เลยนะครับนี่ถ้ามาแช่ตรงนี้คือมันได้ไหนผมลองมาตรงนี้ดูดิพอเราสลับฝั่งเนี่ยเหมือนแบบเราจะไปเจอไฟ1พิกเซลนะครับไหนลองดูดิฟืบเนี่ยเฮ้ยโดนอยู่ดีนะคือแบบที่เราโดน damage เนี่ยแล้วแบบเราไม่มีแอนิเมชันติดไฟด้วยนะครับดูดิแค่ตัวแดงเท่านั้นเองนะครับเลยที่แบบสุดยอดไปเลยนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่า piston glitch นะครับหรือแบบเหมือนเป็น bug ของ piston อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูดีกว่าครับผมสำหรับ bug อันนี้เนี่ยมันจะต้องทำใน Minecraft Bedrock นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะวาง End Portal ไปนั่นเองนะครับผมโอ้โห End Portal แบบว่า shader นี่ก็ lag เหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บเอาล่ะมาโอ้โหตรงนี้ปกติมันจะมีเหมือนแบบเป็นลายกาแล็กซี่ใช่ไหมพอเป็น shader ปุ๊บมันสะท้อนงี้เลยเหรอสุดยอดครับไหนลงไปดูดิเอาละครับโอ้โหมืดครับมันมืดมากเลยเอาล่ะมาตรงนี้ผมจะเอาบล็อก redstone มานะครับ piston แล้วก็ obsidian นะครับผมแล้วก็ end crystal นั่นเองนะครับมาเหมือนอย่างแรกเนี่ยเราต้องวาง obsidian ตรงนี้ใช่ไหม end crystal นะครับเอ้ยเดี๋ยวหูไฟมันสวยงี้เลยเหรอเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็น piston นะครับผมดันเข้ามา2อันนะครับมาตามหน้าปกเนี่ยถ้าเราวางตรงนี้เนี่ยเหมือนแบบ piston 2อันเนี่ยมันจะดันไปเลยนะครับซึ่งจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามา test ดูดีกว่าครับผม3 2 1วางไปเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมมันวางแบบนี้จริงด้วยอ่ะคือแบบมัน cross กันนะครับคือมันดันไปทั้ง2อันเลยแล้วแบบมันทะลุมาเชื่อมกันแบบเนี้ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวครับผมโอ้โหเท่จริงเท่จริงเดี๋ยวลองใหม่นะทุบอันนี้ออกครับผมปึ๊บดันเข้าไปใหม่ได้หรือเปล่าอ๋อคือแบบถ้าไม่มี end crystal เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับนี่มันดันแค่แบบอันเดียวนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้เห็นปะมันดัน2อันเลยนะครับไหนลองใหม่ดิจังหวะนี้ปึ๊บจัดไปครับนี่มันจะ cross กันแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยเท่จริงคุณผู้ชมเท่จริงถ้าใครสนใจอยากเห็น bug นี้นะผมก็สามารถลองมาทำใน Minecraft Bedrock ได้นะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่าการวางทรายเนี่ยให้มันไหลลงในประตูportal อันนี้เลยนะครับผมก็ไหนๆก็มี portal ตรงนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็เอาทรายมานะครับแล้วผมก็จะเอาเป็นหินมาแล้วกันโอเควางหินไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางทรายขึ้นมาเยอะๆเลยครับฟืบไหลไปครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทรายพวกนี้เนี่ยแบบมันจะทะลุมิติไปเลยหรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ครับผม3 2 1ทุบไปเลยครับจังหวะนี้ฟึบเฮ้ยนะเฮ้ยมันหายไปแบบนี้เลยอ่ะอ๋อคือมันตกมาแบบนี้นะผมดูดิเห็นปะคือเหมือนมันไม่ได้ warp ไปนะครับแต่ว่ามันโดนทำลายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมองไม่ชัดว่ะผมว่าเราต้องลองต่อขึ้นมาครับจังหวะนี้เนี่ยผมจะสร้างแบบว่าเป็นประตูลอยฟ้าไว้นะครับผมเราจะได้เห็นจากมุมมองด้านล่างได้นะครับว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับโอเคผมมาเอาใหม่นะจังหวะนี้ก็ต่อขึ้นมารัวๆเลยนะครับเอาประมาณนี้ละกันนะผมไหนลองดูซิมุมมองด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้ทุบไปเลยผมไหนดูซิฟึบเอ้ยเนี่ยเหมือนแบบทรายมันแบบตกลงมาตรงนี้แล้วแบบเด้งออกนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ warp ไปใช่ไหมไหนลองไปดิฟึบเอ้ยเดี๋ยวผิดด้านนี้ไปครับไหนดูดิเอ้ยเหมือนจะมีทราย drop มาหรือเปล่านะครับผมน่าจะใช่ครับน่าจะใช่ก็คือสำหรับ Minecraft Bedrock เนี่ยมันจะเด้งออกนะครับผมแบบว่ามันไม่ได้ warp ไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลอง test ในเวอร์ชัน Java มั่งดีกว่านะครับโอเคผมจะวันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างแบบลอยฟ้าไว้นะครับปกติเนี่ยใน Minecraft Java กับ Bedrock เนี่ยมันจะแบบมีอะไรต่างกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมปึ๊บสร้างเสร็จนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไอ้ mod นี้แบบมันเชื่อมนี้ไว้นี่หว่าผมลง mod นี้ไว้อะตามหน้าปกอะเนี่ยผมสำหรับ mod นี้เนี่ยมันจะเห็นแบบมันเชื่อมแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลอง test ดูแล้วกันน่าจะได้อยู่แหละโอ้ยเผื่อทุบอะแต่แบบนี้ก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะครับเหมือนว่าเป็นภาพโฮโลแกรมเลยเห็นป่ะนี่ซึ่งเราสามารถทุบได้นะนี่เห็นป่ะเราสามารถทุบบล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะก็ mod นี้เนี่ยมันจะเชื่อมประตูมิติอะไรแบบนี้นะครับผมทีนี้มันจะได้ผลป่ะว่าไอ้สายนี้เนี่ยไม่ลองก็ไม่รู้เลยนะฮะเอาเป็นว่าผมวางแค่นี้แล้วกันนะครับจังหวะนี้ทุบไปแล้วผมฟืบไหนลองดูสิเฮ้ยเหมือนมันจะ warp เข้าไปนะครับใช่ปะไหนลองลงไปดิฟืบลงมาแบบนี้เลยนะครับเอาล่ะไหนทรายของเรา เอ้าไม่มีทรายเลยฮะ What the fuck แสดงว่าทรายเราไม่ warp มาเหรอ น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ อ่ะเดี๋ยวคิวกลับไปแล้วกัน และสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมเขาบอกว่าจะเป็นยังไงนะผมถ้าเราเสกฟ้าผ่าในNether นะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันได้หรือเปล่า เดี๋ยวไป test กันดีกว่าครับผม อย่างแรกก็วางเป็นประตู Nether ไปเลยนะฮะปึ๊บจากวันนี้ก็จุดไปเลยครับผม เออว่ะไอมอนนี่มันเชื่อมอย่างนี้เลยนี่ว่ะเนี่ยเป็นมอนที่แบบโคตรเท่เลยฮะนี่เชื่อมมาแบบนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็ผมจะ test ตรงไหนดีครับเนี่ย test ตรง Enderman นี่ละกันนะครับผมมา เฮ้ยคุณผู้ชม ตอนนี้เหมือนเกมมัน bug เลยอะคุณผู้ชมดูนะเห็นปะทุกอย่างเป็นสีดำไปหมดเลยครับ What the fuck แย่เลยว่ะแต่ไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวจะลองดูครับผม Summon Lightning Bolt นะครับจากวันนี้ Enter ไปครับผมนี่สามารถฟ้าผ่าได้นะผมในNether นะฮะไหนเราแบบเป็น ghast ดิเออ ghast โดนฟ้าผ่าจะตายหรือเปล่านะครับ ghast อยู่ไหนครับเนี่ยถ้าไม่มีเดี๋ยว summon เลยละกันนะเฮ้ยได้ยินเสียงละมี ghast อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับเออว่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะแต่แบบไม่เห็นนะไม่เป็นไร summon เลย ghast นะผมจากวันนี้ก็ฟ้าผ่าไปครับฟึบเอ้ยไม่โดนอ่ะจากวันนี้ต้องลองครับฟ้าผ่าไปเอ้ยไม่ตายว่ะถึกเหมือนกันนะเนี่ยฟ้าผ่าไปอีกรอบครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผมก็ใน Nether เนี่ยก็สามารถมีฟ้าผ่าได้นะครับถ้าเราเสกนะผมวงเล็บถ้าเราเสกนะครับก็ตามปกติเนี่ยมันก็ไม่มีฟ้าผ่าหรอกนะครับโอเคผมและสำหรับหน้าปกอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าลูกธนูยักษ์นะครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยผมต้องตามหาหมู่บ้านก่อนนะครับ locate village นะครับผมจังหวะนี้ก็ warp ไปเลยครับเอาล่ะมาเจอหมู่บ้านแล้วนะครับผมเอ้ยหมู่บ้านนี้เล็กมากเลยเนี่ยผมว่าเออว่ะทำ <laughs> ไมมันเล็กจังเลยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจังหวะนี้เราก็จะบล็อกพิเศษมานะครับนี่ก็จะเป็นportal helper นะครับก็เราจะใช้นี้เนี่ยในการขยายนั่นเองนะครับอย่างแรกก็ผมจะวางเป็นขนาด2คูณ2ก่อนนะครับ2คูณ2ก็คือขนาดนี้ครับผมนี่กว้าง2สูง2นะครับผมจังหวะนี้ก็เอ้ยยังไม่ต้องจุดนี่หว่าผมจะสร้างอันนี้ก่อนใช่ป่ะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะสร้างอีกอันนึงครับแบบใหญ่ๆเลยนะซึ่งผมจะเอานี้เนี่ยเป็น20คูณ20ครับก็วางไปเลย เอาละครับก็อันนี้คือ20คูณ20นะครับคืออันนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่า mod นี้เนี่ยถ้าเราจะทำประตูแบบขยายส่วนอะไรพวกนี้เนี่ยสัดส่วนมันจะต้องเท่ากันนะครับไม่งั้นแบบมันจะไม่เชื่อมกันนะเอาล่ะมาได้แล้วผมจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาลองจุดกันเลยดีกว่านะครับ3 2 1จุดไปเลยครับผมได้หรือเปล่านี่ครับผมคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่ามุมมองเนี่ยตอนนี้มันแปลกไปนะครับไหนลองเข้าไปดูซิตอนนี้เนี่ยเราไซส์ปกติใช่ไหมเดี๋ยวลองเข้าประตูยักษ์ดูนะครับออกมาเฮ้ยผมลืมลง mod นี่หว่ามานึงโอเคผมจังหวะนี้เนี่ยผมได้ทำการย้ายเวอร์ชันนะเพราะแบบเมื่อกี้เนี่ยมันมีปัญหานะครับผมเอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะลองใหม่นะครับจังหวะนี้ก็2คูณ2ก่อนนะครับ2คูณ2แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะเอาแบบใหญ่มากเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวลอง test ดูใหม่นะจังหวะนี้จุดไปครับผมไหนดูซิได้แล้วมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามันจะเข้าได้หรือยังนะครับ3 2 1เข้าไปครับผมฟืบเอาละเหมือนจะได้แล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยใช่ป่าวะไปเรื่องนะเอาใหม่นะเราเข้าอันเล็กใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเราเข้าอันใหญ่เนี่ยเราจะกลายเป็นตัวเล็กนะครับผมโอเคครับผู้ชมหลังจากที่แก้ไปแก้มาเนี่ยมันจะได้แล้วนะครับมาผมจะเข้าประตูใหญ่แล้วผมจังหวะนี้ฟึบโผล่มาเนี่ยผมจะกลายเป็นตัวจิ๋วนะเห็นป่ะนี่ตัวแค่แบบว่าเศษเสี้ยวของบล็อกเองนะครับผมซึ่งในทางตรงข้ามนะผมถ้าผมเข้าประตูเล็กเนี่ยผมจะกลายเป็นคนตัวใหญ่นั่นเองนะครับไหนลองดูซิอันนี้ประตูเล็กนะครับผมเดี๋ยวเราโผล่นิดนึงดูนะฟึบนี่เห็นป่ะกลายเป็นคนตัวยักษ์ครับผมโผล่มาครับนี่กลายเป็นไททันแล้วผมตัวอย่างใหญ่นะครับดูดิเห็นป่ะไซส์นี่แบบใหญ่กว่าบ้านอีกนะครับก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกลับเข้าไปก่อนนะครับก็เข้าประตูใหญ่ฟึบเป็นตัวไซส์ปกตินะครับผมอย่างแรกเนี่ยผมจะธนูมานะครับก็เดี๋ยวผมลองยิงในประตูใหญ่ก่อนนะจังหวะนี้ยิงไปครับฟึบยิงไปแบบนี้ผมพวกไอเทมเนี่ยถ้าแบบผ่านประตูมิตินี้ไปเนี่ยมันก็จะแบบโดนย่อส่วนไปด้วยนะครับไหนลองดูซิเอาละครับนี่ ลูกธนูตรงนี้ก็จะเป็นลูกธนูจิ๋วนะครับดูดิเห็นปะลูกธนูอย่างเล็กเลยครับเดี๋ยวเราไปไซส์ปกติดูนะปึ๊บลูกธนูมันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ปะโอ้โหคุณผู้ชมดูดิโคตรเล็กเลยอะมองแทบไม่เห็นเลยครับลูกธนูจิ๋วครับจังหวะนี้แล้วถ้าผมยิงใส่ตรงนี้แหละครับยิงเข้าไปในประตูเล็กนะครับ3 2 1ยิงไปเลยผมปึ๊บนี่เห็นปะลูกธนูที่โผล่มาก็จะเป็นลูกธนูยักษ์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ได้ปึ๊บเอ้ยมันไม่ไปโผล่แล้วเหรออ๋อมันทะลุไปตรงนู้นนะครับเอาใหม่ดิตรงนี้ได้เปล่าอยากให้มันปักที่บ้านอ่ะได้ปะปักลงที่บ้านเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ยอมไปปักที่บ้านอ่ะมันได้แค่ตรงนี้อ่ะช่างมันแล้วกันนะครับโอ้โหเนี่ยหันหลังมาปุ๊บเจอเลยผมลูกธนูยักษ์ของเรานะครับโอ้โหลูกธนูของไททันหรือเปล่าครับเนี่ยใหญ่มากเลยนะใหญ่แบบใหญ่ยักษ์เลยอ่ะดูดิเห็นปะถ้าแบบมีเผ่ายักษ์ในเกม Minecraft เนี่ยคงอารมณ์ประมาณนี้เลยครับโดนลูกธนูไซยักษ์ยิงเนี่ยเก็บไปก่อนเลยครับฟืบเก็บได้ปกตินะครับต่อไปเดี๋ยวผมลองแบบเป็นแร่เพชรดูไหมแบบโยนแร่เพชรไปนะครับเจ้านี้โยนเข้าไปในประตูนี้ผมโยนไปเลยเฮ้ยมันไม่ทะลุอ่ะแป๊บนึงเอาละโยนไปครับปึ๊บทีนี้เราก็จะลองบินมาดูนะครับผมเป็นแบบเพชรไซส์จิ๋วนะครับเอาใหม่สิทำไมผมไม่เห็นวะหรือมันอยู่ตรงนี้เหรออ๋อนี่มันเล็กมากครับ <laughs> มันเล็กแบบมองไม่เห็นเลยเห็นป่ะเนี่ยมันแบบมันเล็กจนแบบมองไม่เห็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองโยนฝั่งนี้แล้วกันจังหวะนี้เพชรยักษ์ครับผมโยนไปเลยไหนดูสิมันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียวนะครับโอเคประมาณนี้น่าจะพอนะครับหันหลังกลับไปครับผมปึ๊บโอ้โหเพชรยักษ์ครับอ่ะเดี๋ยวลองเทียบไซส์ดูนะและนี่คือขนาดตัวผมนะครับโอ้โหใหญ่กว่าตัวเราอีกครับสุดยอดเลยว่ะเก็บมาดีกว่าครับจังหวะนี้ซึ่งถ้าเราเอาม็อบแบบข้ามประตูไปเนี่ยก็จะแบบขยายใหญ่เหมือนกันนะครับสมมุติเป็นลุง villager แล้วกันมาผมจะเอาลุงเนี่ยมาตรงนี้นะครับผมโอ้ยต่อยไปต่อยไปเฮ้ยเดี๋ยวนะลุงมันผ่านยังวะเดี๋ยวขอดูก่อนลุง villager ไม่อยู่ตรงนี้เหรอเอาใหม่เดี๋ยวผมลองต่อยให้มันข้ามไปดูนะครับเฮ้ยมันติดอ่ะมานึงลุงติดเหรอติดไหมอะลุงข้ามไปข้ามไปไหนดูดิมีลุงจิ๋วนี้หรือเปล่านี่ไงลุงจิ๋วของเราครับโอ้โหน่ารักเชียวนะครับดูดิตัวแค่นี้เองนะครับโอ้โหลุงแล้วถ้าลุงผ่านประตูนี้ไปล่ะครับมาจากวันนี้ต่อยไปผมไหนดูซิโอ้โหเหมือนจะมีไททันมาเดินนะครับแต่มันยังไม่ผ่านไปอ่ะเฮ้ยลุงโอ้โหลุงตัวอย่างใหญ่เลยครับลุงกลายเป็นไททันซะแล้วนะครับผมโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ในทุกหน้าปกที่ผมแคปมาเนี่ยก็จะมีเครดิตอยู่นะผมสำหรับใครที่แบบอยากไปดูต้นฉบับเนี่ยก็ตามไปดูได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ